ถ้าคุณอยากช้อปปิ้งและมีรายได้เสริมไปด้วย คุณกำลังมาถูกทางแล้ว เพราะนอกจากจะได้สินค้าที่ดี มีคุณภาพในราคาตามท้องตลาดแล้ว ก็ยังทำให้คุณมีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย คุณสามารถสมัครสมาชิก Amazie ฟรี พร้อมเลือกช็อปสินค้าได้เลยทันที และทุกครั้งที่คุณช้อปปิ้งสินค้าผ่านเว็บไซต์ของ Amazie คุณก็จะได้รับคะแนนสะสม หรือที่เรียกว่า พี วี หากคุณสะสมครบ ห้าร้อย พี วี ก็จะเปลี่ยนสถานะจากสมาชิกไปเป็นนักธุรกิจในระดับ Manager และเมื่อไหร่ที่สะสมครบ สองพัน พี วี คุณก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็น Executive Manager โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้หากคุณเลือกช็อปสินค้ามากกว่า สองหมื่น พี วี ใน หนึ่ง เดือน Amazie จะทำการยกระดับคุณเป็นช็อป และหากเลือกช็อปสินค้ามากกว่า สองแสน พี วี ใน หนึ่ง เดือน คุณก็จะยกระดับเป็นแฟรนไชส์ซึ่งในการคำนวณโบนัส คุณจะได้รับโบนัสเพิ่มเติม โดยช็อปจะได้รับโบนัสจากการสั่งซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอด พี วี และแฟรนไชส์จะได้รับโบนัส สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้จากการสร้างโครงข่ายผู้บริโภคตามแบบฉบับของคุณเอง ทีนี้เรามาดูกันครับว่าสมาชิก Amazie สามารถสร้างรายได้หลักแสนถึงหลักล้านกันได้อย่างไรบ้าง มาเริ่มพร้อมๆกันเลยครับ Amazie มีแผนการจ่ายผลตอบแทนอยู่ทั้งหมด หก ข้อ เริ่มที่โบนัสข้อแรก Fast Start Bonus โบนัสค่าแนะนำ เพียงแค่คุณแนะนำเพื่อนมาช้อปปิ้งบน Amazie และสะสมคะแนนครบ สองพัน พี วี คุณก็จะได้รับโบนัสค่าแนะนำทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ซึ่งนี่นับเป็นโครงข่ายชั้นที่หนึ่ง หรือ จี หนึ่ง ของคุณ และเมื่อเพื่อนของคุณไปแนะนำเพื่อนอีกคนมาช้อปปิ้งต่อ คุณก็จะได้รับโบนัสค่าแนะนำจาก จี สอง เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งคุณแนะนำเพื่อนมาช้อปปิ้งมากขึ้น คุณก็สามารถได้รับโบนัสจากข้อนี้มากขึ้นตามไปด้วย โบนัสข้อที่สอง คือ Pairing Bonus หรือโบนัสการจับคู่จากการสร้างทีม รายได้ข้อนี้เป็นรายได้ข้อที่พิเศษมากๆ ที่จะทำให้คุณสามารถมีรายได้มากถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อคุณแนะนำเพื่อนเข้ามาช้อปปิ้ง คุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้อยู่ทีมซ้ายหรือทีมขวาของคุณ และหากเพื่อนของคุณแนะนำกันต่อลงไป เมื่อเพื่อนๆของคุณเลือกช้อปปิ้ง ก็จะเกิดคะแนนภายใต้ทีมซ้ายและทีมขวาของคุณ Amazie จะคำนวณโบนัสให้คุณจากการจับคู่คะแนนทีมซ้ายและทีมขวาฝั่งละ ห้าร้อย คะแนน คุณจะได้รับโบนัสจากข้อนี้ สามร้อย บาทต่อการคำนวณหนึ่งคู่ ซึ่งคุณสามารถสร้างโครงข่ายผู้บริโภค และรับโบนัสจากข้อนี้ได้สูงสุดถึง หกพัน รอบต่อเดือนเลยทีเดียว และที่สำคัญโบนัสข้อนี้ Amazie คำนวณจ่ายให้คุณทุกวัน ทำให้คุณสามารถมีรายรับจากโครงข่ายผู้บริโภคของคุณในทุกๆวัน และคะแนนส่วนที่เหลือจากการคำนวณ Amazie ยังเก็บสะสมเพื่อนำไปคำนวณในวันถัดไปให้คุณอีกด้วย โบนัสขั้นที่สาม International Bonus หรือโบนัสยอดขาย พี วี ทั่วโลก Amazie มีโครงข่ายผู้บริโภคอยู่ในหลายประเทศ ซึ่งนี่เป็นโบนัสที่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่แชร์ยอด พี วี จากทั่วโลกกระจายให้นักธุรกิจทุกคนในตำแหน่งต่างๆ โดย Amazie จะมีเงินกองทุนพิเศษในแต่ละขั้นตำแหน่ง เมื่อเราสามารถสร้างทีมขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ คุณก็จะสามารถเข้าถึงโบนัสแชร์ยอด พี วี ทั่วโลกจากกองทุนที่สูงมากขึ้นได้อีกด้วย ซึ่งเรามีกองทุนรวมกันมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ พี วี ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยทีเดียว โบนัสข้อที่ สี่ One Time Bonus หรือโบนัสรางวัลเกียรติยศ One Time Bonus เป็นโบนัสที่คุณจะได้รับ หากมีการสะสมโบนัสในการจับคู่ครบตามเกณฑ์ ซึ่งสะสมตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัครเข้ามา โดยโบนัสที่ได้ก็คือเงินสดหรือรถยนต์สุดหรู ซึ่งถ้าคุณสะสมโบนัสจากการจับคู่ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบ และได้ขึ้นตำแหน่งจนเป็นระดับ Royal Diamond คุณก็สามารถเลือกรับรางวัลเป็นรถยนต์ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี หรือเงินสดมูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทได้เลย หรือหากทำยอดการจับคู่สูงขึ้นไปถึง สามหมื่น รอบ คุณสามารถเลือกรับเป็น Mercedes-Benz C-Class สองสองศูนย์ ดี Avantgarde หรือเงินสดมูลค่า สองล้านห้าแสนบาท จะเงินหรือรถสามารถเลือกได้ตามความต้องการของคุณได้เลย โบนัสขั้นที่ ห้า Over Auto Ship Bonus หรือโบนัสซื้อเกินรักษายอด หากคุณช้อปปิ้งและมี พี วี ในแต่ละเดือนเกิน หนึ่งร้อย พี วี ขึ้นไป Amazie จะมอบส่วนลดในการซื้อสินค้าหรือ Cashback โดยคิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ของคะแนน พี วี ส่วนตัวที่เกิน หนึ่งร้อย พี วี ขึ้นไป สำหรับนักธุรกิจระดับ Manager และ Executive Manager และที่พิเศษมากกว่านั้น หากคุณเป็นนักธุรกิจระดับช็อปหรือแฟรนไชส์ที่ยอดส่วนตัวเกิน หนึ่งร้อย พี วี เป็นต้นไป Amazie จะอัปเกรดส่วนลดให้คุณถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของคะแนน พี วี กันเลยทีเดียว นอกจากนี้ Amazie ได้จัดเตรียมโบนัสข้อสำคัญไว้ให้คุณด้วย โบนัสข้อที่ หก Travel Bonus หรือโบนัสท่องเที่ยวทั่วโลก เมื่อคุณเก็บสะสม Pairing Bonus ครบ สองร้อยห้า